สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ก็จะพา ท่านผู้ชมครับมาชมผลงานจ้าวหมูทองครับเนี่ยเป็นเพศเมียครับอายุเดือนกว่าครับดูครับ แม่เป็นแดงโบ๊ทครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่แม่ของเขานะครับ ก็คือวัวที่หลุดมาครับหลงทางมาแถวๆนี้แหละครับ ดูครับ โครงสร้างเนื้อหนังครับ แม่แดงโบ๊ทครับ ก็มาเยี่ยมพ่อเขาเนี่ยพ่อเขาอยู่นี่ ดูครับ เปลี่ยนสีเข้มเลยนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาการผสมหลอดไม่ติดก็มีวัวแดงโบ๊ทก็แนะนำนะครับตัวนี้เอาไป พัฒนาได้นะครับ เอาไปพัฒนาได้ครับถ้าแม่ตัวไหนที่ผสมหลอดแล้วติดยากๆครับ
เออแม่เวทประโดงเลย
นี่ครับ แนะนำเลยนะครับดูครับลำตัวที่ยาวแล้วก็หนังหนา ขาใหญ่แล้วก็ แข้งขาที่ดีนะครับดูครับ วันนี้ไม่ได้ออกจากคอกครับอยู่ในคอก มีเวลาว่างๆก็เลยมาเยี่ยมครับ
เริ่มดี จัดการเอา
ดูลูกเขา ดูลูกกับพ่อ ดูครับลำตัว
อันนี้จะมาคอมไปได้นะ
นี่ ดูครับ
ไม่ซี่ซีซี ปื้อเข้าดูความสูง
นี่ครับผลงานจ้าวหมูทองครับเพศเมียดูองศาชีสครับแล้วก็แข้งขา โครงสร้างครับนี่ครับท่านใดที่มีแม่วัวโบ๊ทผมก็แนะนำเลยครับที่ผสมหลอดไม่ติดก็ลองเอาไปใช้บริการดูครับ
อารมณ์เยอะ
ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยครับนี่ ผลงานก็เริ่มจะออกมาเรื่อยๆครับ
บะเยอะเยอะตาย ความเยี่ยม คือใบนอน จอมเป็นไงรถติ้งก่อนนะ
ไม่ได้มีเจ้า
นี่ครับ
เราจะรู้ใจดีหมด
โอ้หนังหนาโครงสร้างเหมือนพ่อเลยครับ แต่ติดโบ๊ทมาครับตัวนี้ครับติดโบ๊ทมาจากแม่ครับเป็นแม่แดงโบ๊ทครับ งามครับพี่น้อง งามครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากติชมกันเข้ามาได้ครับ ไม่ใช่เลือดร้อยครับ เป็นวัว ลูกผสมครับที่ให้ลูก ถือว่าผ่านครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ
ผมตุกท้องเป็ดนี่ ฝากท้องของเรา
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
มีผู้เดินจะนำหนอ
สวัสดีครับ